ดอนตาล ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัด ทิศเหนือติดกับอำเภอเมือง ทิศตะวันออกติดกับแขวงสะหวันนะเขต ประเทศลาว โดยมีน้ำโขงกั้น ทิศใต้ติดกับอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอนิคมคำสร้อย
วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ของคุณสมบัติ ผาลึก ซึ่งเป็นเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงปลาบ่อดิน เรามาดูสิครับว่าเขาทำอย่างไร
คือไอ้อันนี้บ้านเราเนี่ยจับด้วยมือ ถ้าจับด้วยมือเราจะไปขายปลามันจะตาย คือการเลี้ยงปลามันมีสองประเภท ปลากินพืช ปลากินพืช และปลาไม่กินพืช เราไม่มีทุน เราต้องเลี้ยงปลากินพืช เลี้ยงปลากินพืชมันกินพืชทุกชนิดที่มีในพื้นที่ที่ไร่ที่นาของเรา เช่นฟางข้าวหญ้าเขียวนี่มันก็กินครับ คือปลากินพืชนี่ครับเลี้ยงง่าย ไม่ยากครับ ใช้เวลาในการเลี้ยงหนึ่งหรือหนึ่งปีหรือหกเดือนสามารถนี่จับจำหน่ายได้ ถ้าเลี้ยงปลานิลกินอาหารขึ้นเป็นเลี้ยงเป็นปลาขุนนะฮะขุนนี้ครับใช้เวลาในการเลี้ยงก็สี่ถึงห้าเดือนขุนแล้วก็สามารถจับจำหน่ายได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพี่ชามนป้องพันธ์ทายาทเกษตรกรรุ่นใหม่ของอำเภอเมืองมุกดาหารนะคะ วันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้ของท่านสมบัตินะคะ ก็ได้มาเรียนรู้การเลี้ยงปลานิลในบ่อดินนะคะ วันนี้สิ่งที่ได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเลย ก็จะไปปรับใช้ในพื้นที่ของเรา คือจริงๆมุกดาหารเนี่ยเป็นเมืองแม่น้ำโขง เพียงแต่ว่าบ้านเราอ่ะไม่ได้อยู่ติดแม่น้ำโขง มันห่างออกมาตั้งเจ็ดกิโล เราจะทำยังไง พี่สมบัตินะคะ เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้เลยว่าเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงปลาในบ่อดิน แต่เราไม่มีแหล่งน้ำที่ใกล้ๆ เราจะทำอย่างไร นี่คือคำตอบค่ะ เกษตรกรรุ่นใหม่วันนี้สุดยอด
สวัสดีนะคะ วันนี้มีพี่น้องเกษตรกรมาร่วมโครงการและตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของท่านสมบัติพาลึก ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิสภาเกษตรกรจังหวัดมุกดาหารประเภทประมงนะคะ ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะได้ประสบผลสำเร็จมากเลยในการเลี้ยงปลาแล้วก็มีการให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรและนักเรียนนะคะ วันนี้นะซึ่งเป็นผลงานของสภาเกษตรกรจังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากจะให้เกษตรกรได้มีความรู้แล้ว สิ่งหนึ่งที่เกษตรกรจะได้รับ
สิ่งที่เกษตรกรมามื้อนี้ครับ ผมจะเปิดองค์ความรู้ที่ผมมีครับ เพื่อให้เกษตรกรนี่ไปเฮ็ดไปทำเพื่อให้เกษตรกรมีกินมีอยากเฮ็ดคือเหมือนผมเหมือนผมทำเหมือนผมอยู่นะถ้าเมื่อเกษตรกรเข้าใจในจุดตรงนี้ เห็นตรงนี้ แล้วตัดสินใจทำเกษตรกรกลุ่มนั้นหรือเหล่านี้ผู้ที่มาวันนี้ เขาก็จะมีความสุข ในปัจจุบันและอนาคตข้างหน้าครับ
ความสุขไม่ใช่เงินหรือทอง แต่อยู่ที่การลงมือปฏิบัติแล้วเกิดประโยชน์ต่อชุมชนและตัวเอง
ในน้ำนั้นมีปลา ในน้ำนั้นมีปลาหมูมัชชาลอยเวียนวน
และนี่คือหนึ่งภารกิจ ของสภาเกษตรกรจังหวัดมุกดาหาร ที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมในครั้งนี้คงเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่าน สวัสดีครับ